สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวตุลเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ถ้าหากว่ามีเสียงรบกวนไม่ขออภัยด้วยนะคะ มีไพ่ฮาลอแฟนนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลได้ทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเพิ่งที่จะทำความรู้จักกัน ยังไม่ได้มีสถานะนะคะ อาจจะเป็นแค่คนคุยนะ แล้วก็กำลังทำความรู้จักกันนะคะ มีการทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะคะอยากที่จะศึกษากันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ได้รีบร้อนค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต่างคนต่างแชร์ความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างนะคะ อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลบางคนอาจจะเทความสัมพันธ์นะคะ จากใครสักคนหนึ่งจากความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆ แล้วก็หันมาดูแลตัวเอง ประคับประคองจิตใจ ประคับประคองชีวิตของตัวเองให้เดินหน้าอย่างมั่นคงนะคะ อยู่ในห่วงของเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการเยียวยารักษาแผลใจแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาค่ะของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ พลังงานในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่5ถ้วยนะคะ ไพ่6ถ้วยค่ะ ไพ่ The Moon นะคะ และเป็นไพ่ The Magician ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ พลังงานความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลมี2กรณีนะ กรณีแรกก็คืออาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ กลับเข้ามาขอคืนดี เข้ามาง้อนะคะ เข้ามาขอโอกาสแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ2นะคะ เป็นพลังงานของคนใหม่ๆนี่แหละที่เข้ามานะคะ แต่ก็ยังให้ความชัดเจนไม่ได้ ยังมีการเขาเรียกว่าพูดคุยสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ แต่ยังหาความชัดเจนไม่ได้เพราะมีไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังความคาดหวังที่มากจนเกินไป บางครั้งบางทีเราคาดหวังที่จะได้พบได้เจอ คาดหวังที่จะได้เดินทาง แต่มันอาจจะมีหลายๆอย่างที่ผิดพลาด ทำให้สิ่งที่เราคาดหวังมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังนะคะ อาจจะเกิดความเสียใจผิดพลาดผิดหวังขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวตุลก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณนึกถึงมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่3ดาบนะคะ <coughs> ไพ่2ถ้วยค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วยค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาววันพุธค่ะนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา ไม่รู้สึกว่าคุณชอบเขานะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไว้ใจคนคนนี้ แต่บางครั้งบางทีคุณก็รู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ชาวตุลบางคนเนี่ยอาจจะมีความผิดหวังพลาดหวังนะคะ แล้วก็มีแผลในใจตั้งแต่ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา ทำให้กับคนปัจจุบันเนี้ยมันชอบไหมมันชอบอะนะคะ แต่มันก็มีความกลัว มีความ ระแวง มีความไม่มั่นใจนะคะ ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็แต่ตัวคุณน่ะก็ไม่ได้บอกเขานะ หมายถึงว่าเรามีความคาดหวัง มีความกลัวอยู่ในใจ มีความไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองอยู่ในใจก็จริง แต่ว่า คุณก็ไม่ได้พูดอะค่ะ เพราะว่าคุณก็กลัวว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกไม่ดีนะคะ เช่นเดียวกันนะ แต่ถามว่าตัวคุณเนี่ยยังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากที่จะพูดคุยต่อไหม ก็ใช่ มันเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึงค่ะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีตุลลัคนาตุลมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ 2ดาบค่ะ เป็นไพ่8เหรียญนะคะ อีก1ใบค่ะ และเป็นไพ่4ไม้เท้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์ เขาอยาก พัฒนาความสัมพันธ์ ให้มั่นคง แต่ไม่ได้รวดเร็ว เขาไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันไปเร็วขนาดนั้น เขาอยากจะให้มันไปช้าๆ แต่มันมั่นคง ไปช้าๆ แต่ทำความรู้จักกันได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ไม่รีบร้อน ไม่ผลีผลามนะคะ แล้วก็ไม่มองข้ามความรู้สึกของกันและกัน เขาก็ชอบคุณนะ เขาอยากจะมีอนาคต เขาอยากจะมีความรักที่ดี มีความรักที่มั่นคง แล้วเขายังอยากที่จะพูดคุยทำความรู้จักกับคุณไป เรื่อยๆอ่ะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากสื่อสาร อยากทำความรู้จักนะคะ แต่ก็ยังมีกำแพงอยู่นิดหน่อยเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้สึกว่าทุกคนมีบาดแผลอยู่แล้ว แต่ตัวคุณก็มีบาดแผล ตัวเขาก็มีบาดแผล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะขึ้นอยู่กับว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะช่วยเยียวยา ช่วยรักษา และสร้าง เนื้อเยื่อใหม่ นะคะ ให้กลบแผลเป็นนั้นได้หรือไม่นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่9ถ้วย ชาวราศีตุลลัคนาตุลเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็คนคนนี้ที่เข้ามานะคะ ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะศึกษา มีโอกาสที่จะทำความรู้จักกันแต่นะคะ แต่ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด เพราะว่ามันด้วยความที่ถ้าหากว่าชาวตุลเนี่ยเป็นความรักที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะ อย่างเช่นอยู่ไกลกันมากๆกว่าจะได้พบได้เจอกันคือมันยากลำบากอยู่คนละประเทศอยู่คนละซีกโลกนะคะ หรือมีอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ทำให้ไม่สามารถที่จะเดินทาง หรือว่าไม่สามารถที่จะเติมเต็มกันและกันได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะลดสถานะลงมาเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ สิ่งที่เขาเรียกว่ามันมีช่องว่างในความสัมพันธ์นะคะสิ่งที่เราต้องการเขาให้เราไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการเราให้เขาไม่ได้ พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่ก็เติมกันไม่เต็มสักทีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่ามันตามหน้าไพ่พลังงานมันเป็นพลังงานใหม่ๆ เป็นพลังงานที่เพิ่งที่จะเริ่มทำความรู้จักกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาค่ะมันเป็นส่วนของอนาคต ถ้าเราทำวันนี้ให้ดีชัดเจนกับมัน แล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งคู่นะคะ ชัดเจนทั้งคู่เนาะ ก็อาจจะ ไม่เป็นไปตาม ในส่วนของเอาคำก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะในเรื่องราวของความรักนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ ไพ่9ไม้เท้านะคะ ไพ่5ดาบค่ะ และเป็นไพ่ Justice นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำให้ชัดเจนในความสัมพันธ์ work hard กับความสัมพันธ์ ทำงานให้หนักกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น ชัดเจน สม่ำเสมอนะคะ มีการให้และได้รับอย่างเท่าเทียมกัน ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็แสดงความจริงใจไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปด้วยกันทั้งคู่ ไม่ใช่คนนึงพยายามมากมายแต่อีกคนนึงแบบ ระเหยอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์มันต้องไปพร้อมๆกัน ต้องมีความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนปรับใช้ดูนะคะ ชาวตุลเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ